ตอนนี้ก็มาถึงเบลาจิโอแล้วครับผม อันนี้เป็นครั้งแรกของอ้น เป็นไงบ้าง
เวกัสทริปตื่นเต้นครับผม อยากเล่นมากที่เบลจิโอตามรอย
<laughs>
vlogger หลายๆคน
ตามรอย vlogger กันวันนี้ก็น่าจะเป็นคาสิโน hopping กันไป
<laughs>
โอเคครับ ตอนนี้ก็มาที่เบลาจิโอกันนะครับ แต่ว่าปัญหาก็คือว่าคนมันเยอะมากครับ คิวรอแบบ 2 5 แบบ 30 คน 1 3 30 คน 5 10 ก็แบบเพียบนะครับ ตอนนี้ก็ลังเลว่าเฮ้ยเราจะไปที่อาริยา อาริยาก็โต๊ะเท่าๆกับเบลาจิโอนี่แหละ แต่ว่าอาจจะรอน้อยกว่านะครับ คือตอนนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ยังไงคนมันก็ เยอะอยู่ดีก็พยายามหาวิธีกันอยู่ครับ ตอนนี้อาจจะ hop ไปอีกที่หนึ่งครับ เอาดูอ่ะ
Love is not very, very bad.
เฮ้ยพญานาคก็มา เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปซีซ่ากันครับ ตอนแรกจะไปอาริยาเปลี่ยนใจครับมาลองเช็คที่นี่ดูก่อนเห็นโต๊ะมันเปิด คราวนี้เรามารีวิว hand ของ session ที่เล่น cash game ที่ซีซ่ากันครับ มี hand ไม่เยอะครับ session นี้เป็นโต๊ะ 2-5 นะครับ แต่ว่า buy in maximum เนี่ยแค่ 500 นะครับ ก็ถือว่ามันจะเป็นเกมที่ค่อนข้างเล็กนิดนึงนะครับผมก็ไปเริ่ม hand แรกกันเลยครับ hand แรกครับ Early Position ครับ Open มาที่ 15 ครับ แล้วก็เราอยู่ที่ Middle Position ครับ 3 bet ไปที่ 50 ด้วย King กับ Queen Space ครับผม Hijack อยู่ดีๆครับ cold call มาเลยดื้อๆครับ แล้วก็คนที่ Open มา Middle Position 4 ครับผม Flop มาเป็น King Jack 8 นะครับ2 Diamond 1 Club ครับ คราวนี้คนที่โคคอมาเนี่ยก็คือแบบเป็นเป้าหมายเลยนะครับ แบบชอบ call รู้เลยว่าแบบเป็นคนรวยชอบเล่นอะไรเงี้ย ผม bet ไปที่ 40 ครับเขา call มา turn มาเป็นแจ็คหัวใจผมก็ยังไม่กลัวไพ่นี้เท่าไหร่นะครับ ยังอยากได้ value จากเขาอยู่นะครับเผื่อเขามีพวกคู่ 10 คู่ 9 อะไรประมาณนี้ ก็ bet ไปที่ 70 ครับ เขา call มาอยู่ครับผม River มาเป็น 2 ก็safe safe ครับ เรา value bet ไปอีกทีนึงครับ 80 ครับ เขา call มาครับ King Queen Good ครับผม หลังจาก hand นี้ก็ไม่ได้เล่น hand อะไรเลยครับ 4 4 4 ไปเรื่อยครับ จนมาถึง hand นี้ครับ น้องอ้นครับ อันนี้ต้องบอกว่า session นี้ผมเล่นกับน้องอ้นด้วยนะครับ อ้นครับ open มาที่ 15 ครับ แล้วก็ middle position call ครับผม เราอยู่ที่ middle position มีคู่แจ็คครับ เรา three bet ไปที่ 60 แล้วก็มี Big Blind call มาครับอ้น 4 ครับผม Middle Position ครับ all in มาเลยครับ งงๆ อยู่ดีๆ ก็ all in มาครับ ที่ 230 ครับ เรา re-raise กลับไปครับที่ 500 ครับ เพื่อ isolate จะได้ Big Blind จะได้ 4 ไปครับผม ก็เป็น heads up ครับผม flop มาครับ King 4 5 นะครับ แล้วก็ 88 ครับผมเขาโชว์ Ace King มา ก็เป็น hand ที่ hand สุดท้ายของ session นี้ครับ เล่นไม่นานครับ ตอนนี้น่าจะไปที่ Rio ต่อครับ ผมบวก 8 ชิปครับ แทบไม่เล่นอะไรเลย แต่ว่า นี่ครับคนนี้บวกเท่าไหร่นะ 400 กว่า
415พี่
แต่ว่า
มันควรจะบวกเยอะกว่านี้
ไปโดนลุงบัฟมา
เล่นเล่นเล่นแพ้ตาเดียว
ไปโดนลุงบวกมาตรง turn อัดมา
คือ ชนะทุก pot เลย แพ้ pot ใหญ่ pot เดียว
บาร์บีคิวเกาหลีกันก่อนเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่
Area ก่อนพี่
ไปอะไรแล้ว
Representative. Everlasting symphony. Why can't our powers make it be? Everlasting symphony. Why can't our powers make it be?
โอเคครับ คราวนี้เรามารีวิว hand ของ session ที่เล่นที่ Area ครับ เป็น Cash Game นะครับ 510 เนี่ย สามารถ buy in ได้ max ที่ 3,000 นะครับผม แต่ว่าผม buy in ไปแค่ 1,500 เริ่มต้นที่ 1,500 นะครับ เรากะว่าเออเดี๋ยวค่อยๆเติมไปนะครับ มาถึงโต๊ะครับ ก็บรรยากาศเป็นแบบคนเล่นดู tight ๆเลยครับ แบบเล่นกันปลอดภัยแล้วก็มีเป้าหมายอยู่ประมาณคน 2 คนนะครับ แต่ว่าคืออีกคนนึงไม่ได้เป็นเป้าหมายมากแต่อีกคนนึงเนี่ยเป้าหมายจ๋าเลยนะครับ ก็พอที่จะเล่นได้อยู่ครับ hand แรกครับ Straddle Pot ครับผม ผมอยู่ที่ Button ครับ Open ไปที่ 60 นะครับ มี Ace กับ 7 Off Suit ครับ เราก็มีคนที่ Straddle เนี่ยเขา call มาครับ Flop มาเป็น 17 2 2 Diamond ครับเขา check ผม bet 50 เขาก็ fold ทิ้งไปครับผม hand ต่อไปครับ UTG ครับ call มา UTG นี่เป็นเป้าหมายเลยแบบชิปเขามีเยอะมากแล้วเขาเล่น loose แบบสุดๆเลยนะครับ แบบพนันแล้วก็แต่ไพ่เขาคิดดีจริงๆ คนนี้วันนี้นะครับ Early Position ครับ Open มาที่ 50 ครับ เราอยู่ที่ Button มีคู่ 4 ครับผม call ไปครับ แล้วก็ UTG ก็มาด้วยครับ Flop มาเป็น 3882 หัวใจครับ UTG bet มา 60 ครับ อีกคนหนึ่งเขาก็โฟไปเหลือผมครับ ผมก็ call อยู่แล้วครับตรงนี้เขาอาจจะ bet มาด้วย 3 ก็ได้หรืออาจจะ flush draw ก็ได้นะครับ turn มาเป็น9 Diamond ครับเขา bet มาอีกครับ 100 ครับ ผมก็ยังคิดว่าเออเราอาจจะยังมี best hand อยู่ตรงนี้ก็ได้ อาจจะ bluff มาก็ได้ ถ้าเกิดว่า river เขา bet อีกก็คิดว่าน่าจะยอมแพ้ครับผม call ไปครับ river มาเป็น Queen Spade ครับเขา bet อีกครับ 250 ผมคิดว่าเออน่าจะมี 8 แล้วล่ะ ก็ยอมแพ้ไปครับ ไปกันต่อครับ พอต่อไปครับ UTG ครับ limp มาอีกแล้วครับ Early Position Open มาที่ 50 ครับ Cut Off แล้วก็ Button Call ครับ เราอยู่ที่ Big Blind ครับ มี Jack กับ 7 Diamond ครับ เรา call ไปครับ แล้วก็ UTG Call มาด้วย Flop มาเป็น 16 3 Rainbow นะครับ เราไม่มีอะไรเลยนะครับ มี Diamond ใบเดียวครับผม ผมเช็คครับ คราวนี้ UTG ครับ อยู่ดีๆ bet ออกมา 50 ครับ มี Cut Off Call มาอีกคนนึง ผมก็เฮ้ย เรามีสิทธิ์ที่จะ hit พวกไพ่ backdoor ได้หลายอย่างกันนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะ call ไปครับ คราวนี้ turn มาเป็น 9 Diamond ครับ เป็นไพ่ที่เราต้องการสุดๆแล้วใบนี้ เราเช็คครับ คราวนี้ Under the Gun bet มา 120 ครับ Cut off all in มาที่ 300 ครับผม คราวนี้คำถามก็คือว่าเราอยากจะ re-raise หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมมี stack อยู่ประมาณ 1,700 ซึ่ง Under the Gun เนี่ย cover ผมแบบเพียบเลยนะครับ ผมคิดว่าผมอยากที่จะ call แล้วก็ให้เขาเข้ามาใน pot มากกว่าที่จะให้เขาออกไป เพราะว่ายังไงไพ่ผมก็ต้องฮิตอยู่ดีนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะ call ไปครับ คราวนี้ Under the Gun 4 ครับ ก็เลยกลายเป็น heads up ครับผม River มาเป็น Queen Spade ครับ เขาโชว์ 10 กับ 9 off suit มาครับ เราก็โดนไปครับ pot นี้ ไปกันต่อครับ ผมอยู่ที่ Early Position ครับ Open ไปที่ 30 ครับ Button 3 bet มาที่ 120 Button นี่ผมรู้เลยเป็นแบบโปรใส่เสื้อ Run It Up นะครับ น่าจะเป็นคนมีชื่อเสียงอะผมเหมือนเคยเห็นหน้านะครับ แบบจะผมไม่มีนะครับ แล้วก็มีเป้าหมายครับ อยู่ที่ small blind นะครับ อยู่ดีๆ cold call มาเลย ผมก็คิดว่าเฮ้ย จังหวะนี้น่าจะเหมาะกับการ 4 bet bluff ด้วยครับ โดยเฉพาะเรามีไพ่ที่มี ace ด้วยนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะ 4 bet bluff ไปที่ 460 ครับ Button เขาก็คิดประมาณสัก 30 วิก็ยอมแพ้ไปคราวนี้small blind ก็คิดอีกคิดนานกว่าเดิมนะครับ สักประมาณนาทีหนึ่งก็ยอมแพ้ไปเหมือนกันครับ ก็รอดครับ hand นี้ 4 bet bluff ผ่านครับ ไปกันต่อครับ ผมมี 5 กับ 6 diamond นะครับ อยู่ที่ early position open ไปที่ 30 ครับ big blind ครับ 3 bet มาที่ 110 ครับ ผมตัดสินใจที่จะ call ไปครับ flop มาเป็น 8 4 2 2 diamond 1 club ครับโอ้โห flop นี้แบบสุดทางแน่นอนนะครับเขา bet มา 100 ครับ ตรงนี้เนี่ยเรามีทั้ง straight draw แล้วก็ flush draw ด้วยเป็น double gutter นะครับ คือ hit straight ได้ทั้ง 3 ทั้ง 7 เรา raise ไปที่ 290 ครับ เขา snap 4 เลย hand ต่อไปครับ under the gun call มาครับ middle position open มาที่ 70 ครับ เรามีคู่ 10 ครับผม อยู่ที่ button ครับ 3 bet ไปที่ 190 ครับ 4 กลับไปถึงเขาเขา call มาครับ flop มาเป็น ace king 3 2 spade 1 หัวใจครับเขาเช็คมาผม bet ไปที่ 120 ครับเขาแบบคืออาการอันนี้ tell แบบออกเต็มมากนะครับ คือแบบว่าบอกเลยว่าเฮ้ยไพ่ you แม่งดีมากๆแน่เลยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบไม่อยาก call ทำแบบไม่อยาก call ฉันแพ้ you แน่เลยแล้วในที่สุดเขาก็ call มา ผมก็เฮ้ยหรือว่าเขาดราม่าใส่เราหรือเปล่านะครับ turn มาเป็น king หัวใจครับ แล้วเขาก็บอกว่า that changes everything คือแบบไพ่ใบนั้นนะมันเปลี่ยนหลายอย่างมากเลย เขาเช็คมาอีกทีหนึ่งครับ ผมคิดว่าเออ ถ้าเขาพูดงี้แปลว่าไพ่เขาไม่น่าจะดีมาก เพราะเขาอยากให้ผม check back มากกว่านะครับ ก็เลย bet ไปเบาๆครับ 220 เขา snap fold แล้วก็บอกว่าเขามีคู่ queen นะครับ เราก็มี queen spade ใบหนึ่งครับ เขาก็บอกว่า you อะต้องมี ace king ไม่ก็คู่ king ไม่ก็คู่ ace แน่นอน เขาคิดว่าผมแบบเป็นคนที่เล่น tight มากนะครับบนโต๊ะ ไปกันต่อ hand ต่อไปครับ Early position ครับ ก็คือเป้าหมายของเรานะครับ เป็นคนยังไงเดียเป็นคน Spanish นะครับ พูดภาษาแบบ Spanish Open มาที่ 40 ครับ แล้วก็มี Button Call Button ก็คือคนที่มีคู่ Queen ตาที่แล้วนะครับ ผมอยู่ที่ Small Blind ครับ มี คู่ queen ครับ ตานี้เราต้องได้ value แหละ เพราะว่าเรา three bet ไปหลายรอบแบบไพ่ก็ไม่ค่อยดีมาก คราวนี้เรามีพรีเมียมจริงๆนะครับ ผมจัดไปที่ 170 ครับ call call มา 2 คนเลยผมว่าหืมไซส์เราน่าจะเพิ่มใหญ่กว่านี้น่าจะไปแบบ 220 นะครับพลาดไปครับ flop มาเป็น 6 8 5 2 spade 1 club ครับ flop นี้เนี่ยมันไม่ดีกับ range ไพ่ของเราเลยครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะเช็คไปครับ Early Position ครับ bet มา 200 ครับ Button 4 คราวนี้ Early Position เนี่ย ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะ bet อะไรมาแบบมั่วๆครับ คือ bet มาค่อนข้าง strong เลย แต่ว่าตรงนี้เรา fold ไม่ได้นะครับ ผมตัดสินใจที่จะ call ไปครับ คราวนี้ turn มาเป็น King Club ครับ เป็น backdoor club ด้วยครับ ผมเช็คไปเขา bet มา 500 ผมแบบ เฮ้ย ไม่กลัว King เลยเหรอ ผมก็มีความรู้สึกเริ่มกลัว King นิดนึง แต่ว่าตอนนี้ hand ที่เราชนะก็ยังมีหลาย hand อยู่อาจจะเป็นพวก pair กับ flush draw หรือว่าเขาอาจจะมีคู่ 10 อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะ call ไปอีกทีหนึ่งครับ River มาเป็น7 spade ครับ ผมเช็คไปครับ ผมเหลืออยู่ข้างหลังประมาณ 900 นะครับ เขา all in มาครับ คือไพ่ใบนี้มาก็แทบจะเราไม่มีอะไรที่จะชนะแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเขามี flush draw ก็ flush draw get there หรือว่ามี 4 4 ก็เป็น straight เหมือนกันนะครับ ก็คือชนะยากมากครับ ในหัวของผมเนี่ยผมก็คิดว่าผมจะโฟแหละ แต่ว่าก่อนที่ผมจะโฟเนี่ยก็พยายามดูว่าเขามีอาการอะไรให้เราได้ดูบ้างหรือเปล่านะ ผมบอกเฮ้ยถ้าเกิดผมโฟขอดูใบหนึ่งได้ป่ะอะไรเงี้ยก็แบบแกล้งแกล้งหลอกล่อคุยกับเขาเล่นนะครับคนนี้เขายิ้มยิ้มครับ พอเขายิ้มยิ้มมาเราก็ส่ายหัวอย่างนี้ ผมคิดว่าเฮ้ยดู strong ว่ะ ก็เลยตัดสินใจโฟไปคราวนี้เขาโชว์ King spade มาเลยครับ ใบแรกใบที่ 2 เป็น4 spade นะครับ ก็มี flush draw มาตรง flop ครับ ก็เอาจริงๆ ผมคิดว่าผมโชคดีที่ผมไม่ได้ bet ตรง flop เพราะว่าผมว่ามันจะใหญ่แน่นอนเลยนะครับ คือ hand นี้เล่นยังไงก็โดน ดีที่สุดก็คือ fold ตรง turn นะครับ แต่ก็ นั่นแหละครับ เรา call ไปครับ หลังจาก hand นี้ครับก็เล่นไปอีกสักพักหนึ่งครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะเลิกครับ อันนี้session นี้เนี่ยมันเข็นไม่ขึ้น เพราะว่าโต๊ะเริ่มแข็งขึ้นเรื่อยๆ โปรอะไรก็เริ่มมานั่ง คนที่เป็นเป้าหมายก็แบบเล่นเล่นลุกลุกแบบเหมือนกับเขาบวกเยอะแล้วเขาก็ไม่ค่อยอยากเล่นเล่น tight ขึ้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นกับใครง่าย ๆ เลยก็คือว่าบนโต๊ะเนี่ยไม่ค่อยมี value ให้เราแล้วนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะเลิกครับ แล้วก็เนี่ยกลับมาที่โรงแรม ตอนนี้ออกมาพักก่อนที่จะเข้าไปเล่นทัวร์นาเมนต์ satellite ของ WSOP นะครับ ก็หวังว่าจะได้ seat ไปเล่น Main Event ครับผม โอเคครับ คราวนี้เรามารีวิว hand ของทัวร์นาเมนต์ Satellite นะครับ Buy In 580 เหรียญนะครับ คือที่ 1 ถึงที่ 9 จะได้เป็นเหมือนกับเป็นชิป 10,000 เหรียญนะครับ แต่ว่าไอชิปเนี้ยมันจะต้องเอาไป buy in ในทัวร์นาเมนต์เท่านั้น คือมันเปลี่ยนเป็นเงินสดไม่ได้ แต่เอาไปขายอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าได้รางวัลนี้ก็อาจจะไม่แน่ใจจะเอาไปเล่น Little One Drop หรือว่าจะไปเล่น Main Event นะครับ แต่คิดว่าในใจอยากเล่น Main Event แหละ โอเค เข้าไปครับ ก็จะเป็น short stack เลยนะครับ เพราะว่าทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยมันจะไปค่อนข้างเร็วครับมันเป็นออกเป็นแบบเทอร์โบนิดนึง เลเวลหนึ่งมันจะแค่ 20 นาที แล้วก็ชิปที่เริ่มอ่ะมีแค่10,000นะครับ เข้าไปก็จะมีชิปไม่เยอะมาก เลเวลแรกครับ 400 800 800 ครับ เรามี Ace กับ7 Diamond นะครับ อยู่ที่ Middle Position Open ไปที่ 1,700 ครับ มี Small Blind Call มาครับ Flop มาเป็น 9 9 Queen 2 Diamond 1 หัวใจนะครับ เขาเช็คมาผม bet ไปที่ 1,600 ครับ เขา check raise กลับมาคนนี้เป็นผู้หญิงนะครับ คือตาก่อนหน้านี้เขาเพิ่งเสีย pot ไปครับ ผมก็เลยคิดว่าเขาเฮ้ยหรือว่าทิวหรือเปล่าวะ หรือว่าอาจจะ raise ด้วยแบบ straight draw หรือว่า queen หรือเปล่า queen pure ๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย9ผมก็คิดว่ามันน่าจะมีความเป็นไปได้แหละ แต่ก็คิดว่าบวกกับที่เขาทิวด้วย น่าจะมีโอกาสที่แบบ all in มาแล้วแบบไพ่ไม่ได้ดีมากนะ ผมตัดสินใจ all in ไปเลยครับ เรา short stack ด้วยครับ เขาตัดสินใจ snap call มาเลยผม โดนแล้วนะครับ โชว์มามี 9 กับ 8 คลับนะครับ turn มาเป็น2 diamond ครับผมมาเลยครับ ให้เราตรง turn แล้ว river มาเป็น king หัวใจครับ ตอนนี้เราก็ได้ชิปมาเพียบครับ Hand ต่อไปครับเป็นเลเวล 500 1,000 ครับ ผมอยู่ที่ Cut Off ครับ Open ไปที่ 2,500 ครับ มีคน All In มาครับที่ Button 8,000 ครับ เรามี 9 กับ 7 Spade ครับตรงนี้ผมรู้สึกว่าเงินใน pot มันก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ผมจริงๆ call อีกแค่นิดเดียวเองอะแต่ไพ่ผมอะมันไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ คือทัวร์นาเมนต์ก่อนหน้านี้มันมีจังหวะที่ผมควรจะ call ตรงนี้แล้วผมไม่ได้ call นะครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้ ผมก็เลยรู้สึกว่าเอออันเนี้ยเฮ้ยหรือว่าเราต้อง call วะ ก็เลย call ไปครับพนันเนี่ยผม <laughs> เขาโชว์คู่ 8 มาครับ ก็ถือว่า equity ใช้ได้อยู่ครับ flop มาเป็น Ace Ace 10 นะครับเฮ้ยโอเคอยู่พอได้ถ้าเกิด 10 มาเราชนะนะครับ turn 6 river 5ครับผม แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังพอมีชิปเหลือนะครับ ไปเลเวลต่อไปครับ 1,000 1,500 ครับผม Small Blind Open มาที่ 3,500 นะครับ เราอยู่ที่ Big Blind ครับ เรา call ไปเพราะว่าคนนี้ผมรู้ว่าเขาชอบแบบ Open Light ชอบแบบขโมยอะไรเงี้ยนะครับ เป็นแบบผู้เล่นที่แบบเล่นเป็นเล่นเก่งนะครับ flop มาเป็น 9 10 10 rainbow ครับเขา bet มา 3,000 ครับ ผมเหลือชิปอยู่ข้างหลังอ่ะเหลืออีกไม่เยอะเหลือประมาณ 9,000 นะครับ ผมคิดว่าถ้าผม call ตรงนี้โคตร strong ครับผม call ไปครับ turn มาเป็น 5 คลับครับ คือถ้าเขา bet อีกทีผมก็ยอมละ แต่ถ้าเขาเช็คผมจะ bluff ครับ เขาตัดสินใจเช็คมาครับ ผมก็เลยมีโอกาสที่จะ ชนะตรงนี้ได้ก็เลย bet ไปที่ 4,000 นะครับ เหลือข้างหลังอยู่ 5,000 เขาแทงสักพักแล้วก็ยอมแพ้ไปครับ ไป hand ต่อไปครับ1,200 2,000 ครับ Middle Position All In มาที่ 16,500 นะครับ คราวนี้เราอยู่ที่ Big Blind มีคู่ 7 ครับคำถามก็คือว่าเราควรจะ call ตรงนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าผม call ตรงนี้ไปเนี่ย ผมจะเหลืออยู่ประมาณ 6,000 ถ้าเกิดว่า call ไปแล้วนะครับ เขา All In มาตรงนี้เนี่ยไม่ถึง 10 Big Blind แล้วเรามีคู่ 7 อยู่ตรงนี้ คือผมไม่แน่ใจนะว่าจริง ๆ แล้วผมควรจะ call หรือเปล่า แต่ว่าในความรู้สึกผมผมคิดว่าไม่ถึง 10 Big Blind ตรงนี้คู่ 7 มันน่าจะ auto call หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ call ไปครับ เขามี Ace Queen offsuit ครับผม บอร์ดมาครับ 5 50 ครับโห safe safe เลยครับ turn มาครับ Queen Spade เลยครับ เรียบร้อยครับผม River เป็นแจ็คครับ ก็โดนไปครับ pot นี้ คราวนี้ครับ hand ต่อไปครับ 4 4 4 4 มาถึงเราครับ เราอยู่ที่ small blind มีชิปอยู่คือใส่ small blind จากตาเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ใส่ small blind ไป ก็จะเหลืออยู่ 5,000 ครับ ผมมี 5 กับ 4 diamond ครับ แล้วผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผม all in ตรงเนี้ยยังไง big blind เขาไม่โฟอยู่แล้วนะครับผมไม่อยากพนันตรงนี้ครับผมตัดสินใจ โฟไปครับ แล้วก็ถามข้างๆว่าเฮ้ยถ้าเกิดผม all in ไปเขาจะ call หรือเปล่าเขาเปิดมามี king กับ 4 คลับนะครับ ซึ่งเขา call แน่นอนนะครับ มีสิทธิ์ bust สูงมาก คราวนี้เราก็เลยได้ลุ้นไพ่ต่ออีก hand หนึ่งครับ Under the Gun ครับ Open Jam มาเลยครับ 6,000 นะครับ ผมอยู่ที่ button ครับผมมีคู่ king ผมก็ all in มาครับ มีอยู่ 5,000 Big Blind เขาเป็นแบบผู้เล่นที่แบบเล่นเก่งหน่อยครับ เป็นโปรเขาก็คิดคิดคิดแป๊บนึงแล้วก็ call มาครับผมเขามีแจ็คกับ 5 หัวใจนะครับ Big Blind ส่วน Under the Gun มี Ace 10 offsuit ครับ board run มาครับแจ็ค8 9 rainbow ครับผมแบบโอ้โหงานเข้าแล้วเอาที่เราต้อง dodge นี่เพียบเลยนะครับ turn มาเป็น 9 หัวใจครับเฮ้ยยังโอเคครับ หวังว่ามันจะมาเป็น 2 ตรง river ครับ river มาเป็น ace หัวใจครับผม คนที่กินก็คือ Big Blind ครับ รวบคู่ครับผมก็ไม่รอดครับทัวร์นาเมนต์นี้ คราวนี้เรามาสรุปผลของทริปที่เวกัสกันครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอสวัสดีปีใหม่ก่อนนะครับ ก็กำลังจะเข้าปี 2022 โอเค รายการแรกนะครับที่เราเข้าไปเล่นก็คือ Mini Main Event นะครับ เราลบ 1,000 แล้วรายการต่อไปก็คือการันตี400,000 เหรียญเล่นที่ Encore นะครับ ลบ 1,100 รายการต่อไปครับ Monster Stack อันนี้เรา buy in ไป 600 บวกมานิดนึงนะครับ บวกมา 816 แล้วก็รายการสุดท้ายของเราก็คือรายการ WSOP Satellite นะครับ Buy in 580 แล้วก็เสียไปครับ คราวนี้ผลของทัวร์นาเมนต์ของเราทั้งหมดนะครับ ลบ 664 แล้วก็ cash game นะครับ ลบทั้งหมด 685 นะครับ รวมกัน 2 อันนี้ลบ 2,549 ครับผมก็ทริปนี้ก็ลบนะครับ ปีก่อนน่าจะเป็น 2 ปีก่อนก็ลบแต่ว่าลบหนักกว่านี้เยอะเหมือนกันครับ เวลาที่ผมมาเล่นที่เวกัสในช่วง WSOP อย่างนี้นะครับ ผมก็จะพยายามที่จะเล่นทัวร์นาเมนต์ซึ่งทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยากที่จะ cash ที่จะทำเงินกับมันนะครับ โอกาสมันก็ยากหน่อย แต่ว่าปีนี้เนี่ยผมเรียนรู้อะไรมาเยอะเหมือนกันครับ ผมคิดว่าครั้งหน้าเนี่ยถ้ามาเนี่ยผมก็กะว่าจะอยู่ให้ยาวๆเอาให้ได้นะครับ มันคาใจครับผม แต่ว่า total โดยรวมสำหรับทริปนี้ที่มาที่อเมริกาเนี่ยก็ยังถือว่าบวกอยู่นะครับ บวกจาก cash game ที่ MGM เป็นหลัก คราวนี้ผมไม่ได้กลับมาจาก WSOP ตัวเปล่านะครับ มีอะไรติดไม้ติดมือมาฝากเพื่อนๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือมีหมวกแล้วก็เสื้อครับ ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าของที่อยู่ที่ WSOP เนี่ยมันแพงครับ คือผมเนี่ยมีซื้อหมวกซื้อเสื้ออันนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ของแบบของชำร่วยเล็กๆน้อยๆพวงกุญแจที่ติดตู้เย็นอะไรเงี้ยซื้อไปฝากคนอื่นนะครับ ก็แก๊กๆเลยนะครับ โดนไปประมาณเกือบเกือบหมื่นนะครับผม ของ 2 ชิ้นนี้ที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆเนี่ยเป็นของที่มีราคาแพงที่สุดแหละที่ผมซื้อมาอันอื่นก็จะราคาถูกกว่านี้นะครับ คราวนี้ก่อนจะไปนะครับ ผมก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ที่ติดตามช่องของผมมาก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆออกมา เพิ่มเรื่อยๆนะครับ ปีหน้าก็อย่าลืมติดตามว่าจะมีอะไรใหม่ๆมา ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่ได้กด subscribe นะครับ กด subscribe ส่งท้ายปีให้ผมด้วยครับ แล้วก็ขอให้ทุกๆคน run good กับทุกอย่างนะครับ run good กับสิ่งที่ต้องการในปี 2022 นะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ You wanna wait for your friends now, right?
ก่อนที่จะไปวันนี้นะครับผมมีของฝากเล็กๆ น้อยๆ มาอีกหนึ่งชิ้นครับจาก WSOP ก็คือพวงกุญแจครับก็จะเป็นพวงกุญแจที่มีคลิปหนีบเงินด้วยนะครับก็สามารถหนีบแบงค์ไปได้ด้วยเท่มากๆใครอยากได้นะครับก็กติกาง่ายๆเลยครับก็แค่ sub ช่องของผมแล้วก็ใครที่มาคอมเมนต์เป็นคนสุดท้ายนะครับคอมเมนต์เป็นคนสุดท้ายก่อนเที่ยงวันในวันพรุ่งนี้ก็คือ 1 มกราคมนะครับก่อนเที่ยงวันนะครับไม่ใช่เที่ยงคืนคือ 12.00 น.นี่คือตัดรอบนะครับ 11.59 นั่นคือสุดท้ายใครเป็นคนสุดท้ายผมก็จะเข้าไปทักคนนั้นเราก็บอกว่าคนนั้นเป็นผู้ชนะนะครับก็เป็นของขวัญปีใหม่เล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับยังไงก็โชคดีนะครับทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับ
Everlasting symphony.